หาคนที่มี ดี เอ็น เอ คล้ายกับเรา มีความ creativity ถ้าน้องเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบนั้น คุณมาอยู่ถูกบริษัทละ เภสัชกรหญิงกิติวรรณรัตนาจันทร์ค่ะ ผู้บริหารสูงสุดของ เมิร์ซ เอสเธติกส์ ประเทศไทยค่ะ หาคนที่มี ดี เอ็น เอ คล้ายกับเรา รวมถึงหาคนที่เข้าใจ culture การทำงานของเรา ซึ่ง culture การทำงานของ Merz เนี่ย เราอ้างอิงไปกับ core value ของบริษัท ซึ่ง Merz เองเรามีอยู่ สาม core value core value แรกเนี่ยคือ core value ในเรื่องของ persist innovation หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นบริษัทที่ชอบทำอะไรใหม่ๆ หาคนที่มี creativity ถ้าน้องเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบนั้น คุณมาอยู่ถูกบริษัทละ แล้วก็ในเรื่องที่ สอง ก็คือ commit to customer and colleague ก็คือการที่เราเนี่ยพร้อมทำงานเป็นทีมมากกว่าในเรื่องของ to colleagues นะคะ เพราะว่าเราเรามีการทำงานที่ collaboration สูง มีการทำงานที่มีความเป็นทีม เราค่อนข้างเป็น customer centric อยู่แล้วล่ะ เราเราต้องรู้ need ของลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรับฟังลูกค้าแล้วเรานำมาปฏิบัติว่าเราจะทำยังไงให้ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า deliver trust result จะเป็นข้อที่สามนะคะ deliver trust result เนี่ยสิ่งที่ เปิ้ลอยากจะบอกกับน้องใหม่ๆที่เข้ามาก็คือเรามองที่ result ไม่ได้แปลว่าเราทุ่มเทแบบจะต้องแบบทำมาให้ได้เพื่อยอดขายนะคะ แต่ว่า meaning คือเรา empower คุณ เราต้องการที่จะให้น้องทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยมีอิสระในการทำงาน แต่ว่าบรรลุเป้าหมายที่เราได้ตกลงกันเอาไว้ ถ้าน้อง happy กับแนวการทำงานแบบนี้ ซึ่งเปิ้ลเชื่อว่ามันก็เป็นแนวการทำงานที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่เขาต้องการอิสระค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังมีความ creativity กล้าลองกล้าคิดทำอะไรใหม่ๆ เปิ้ลมีอยู่ สาม C ที่เปิ้ลใช้อยู่ตลอดนะคะ C แรกคือเรื่องของ collaboration นั่นแปลว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ทำงาน cross functional ทำงานทุกแผนก integrate กันหมด น้องต้องเข้าใจว่าที่เนี่ย ถ้าน้องได้เข้ามาแล้ว น้องก็ต้องรู้ว่าเราทำงานกันเป็นทีม อันนี้คือ key ที่สำคัญ key ที่สอง เมื่อทำงานเป็นทีม key ที่สำคัญต่อมาคือการสื่อสาร คือ communication เราจะพูดเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางใดก็ตาม บริษัท Merz เองเรามี town hall บ่อยมาก เราเราไม่เซอร์ไพรส์น้อง เรามีอะไรเราจะบอกน้องล่วงหน้า เราจะแชร์น้องตลอดว่าตอนนี้สถานการณ์ของบริษัทเป็นยังไง ตอนนี้เรา plan ที่จะทำอะไร ตอนนี้เมืองนอก plan จะทำอะไร แล้วเราจะเตรียมการอย่างไร ตรงนี้เรามีการสื่อสารกันตลอดเวลา น้องต้องอยู่ในองค์กรที่ ยอมรับความเสี่ยง คำว่ายอมรับความเสี่ยงแปลได้หลายอย่าง เริ่มจากการ recruit ที่เปิ้ลบอกว่าเราต้องการคน innovation คนที่มี innovative นะคะ ก็แปลว่าเปิ้ลต้องการให้พนักงานชอบคิดทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นการชอบคิดทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงของการ success ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเป็น positive และมีความเสี่ยงของการ fail สิ่งที่เปิ้ลจะบอกน้องตลอดคือ you ไม่ต้องรู้สึกเสียใจกับ fail learn from mistake ตลอดเวลา ก็เสี่ยงที่จะทำอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าเป็นนัยยะของคนในองค์กรที่เปิ้ลพยายามสร้าง แล้วก็ให้เขารู้ว่าวัฒนธรรมของเรา core ของเราเนี่ยจะมีอยู่ สาม สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ตัวบริษัทเอง อันนี้ไม่ใช่แง่ local ด้วยเป็นระดับ global ได้มีการ launch โปรแกรมที่เรียกว่า Employee Assistance Program ซึ่งเราได้ co กับ LifeWork นะคะ ซึ่งเป็นเปิ้ลเชื่อว่าเป็นองค์กรระดับ international LifeWork ทำหน้าที่คือเขามีคนที่เป็น therapist อยู่ทั่วโลก มีคนไทยด้วย สิ่งที่ทำก็คือมี call center เราสามารถโทรไปได้ แล้วเราบอกว่าเราชื่อนี้เป็นของบริษัท Merz มีเรื่องอยากจะปรึกษา เขาก็จะให้คำปรึกษา และคำปรึกษานั้นไม่ใช่แค่พนักงาน Merz เราให้คำปรึกษาไปจนถึงครอบครัวของพนักงาน Merz เพราะเราเชื่อว่า mental ที่ดีของพนักงานไม่ได้เกิดจากแค่พนักงานคนเดียว พนักงานจะมีความสุขได้ งานเขาต้อง happy ที่บ้านเขาก็ต้อง happy อันนี้ก็เลยเป็นโปรแกรมที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิดที่ผ่านมา กับอีกหนึ่งอันที่เปิ้ลมองว่าเป็น well-being ของบริษัท เราเรียกว่าเรามี flexi benefit ที่เราให้กับน้องๆพนักงานทุกคนว่าถ้าเราจะมี category ของการให้ flexi benefit นี้ก็คือเพื่อส่งเสริมสุขภาพ เช่นน้องอาจจะเอาไปจ่ายค่าฟิตเนส ไปซื้อจักรยานปั่นที่บ้าน หรือไปซื้อรองเท้าเพื่อไปเล่นกีฬารองเท้ากีฬาเพื่อไปเล่นกีฬา อันนี้เรามองว่าเป็นเราเรียกว่า flexi benefit ก็ไม่ได้อยู่ในเป็น benefit เพิ่มเติมขึ้นมาเฉยๆเลย อันนี้ที่เราให้กับพนักงานทุกๆคนเท่าเทียมกัน ทางบริษัท Merz Aesthetics ที่ global เองเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญนะ แต่แต่ละประเทศมี requirement ที่ไม่เหมือนกัน ถ้ามามองในประเทศไทย เราโฟกัสไปที่ แอล จี บี ที เปิ้ลก็ขอใช้คำว่า Merz Aesthetics ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ยอมรับในความหลากหลาย และส่งเสริมและพยายามหาทุกวิถีทางที่จะสร้างความเท่าเทียม ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าเป็นเพศอะไรก็ตาม ประกันสุขภาพโดยทั่วๆไปมีแค่ cover คือ สามีภรรยาบุตรที่มีทะเบียนสมรส พอเรามุ่งเน้นตรงนี้มากขึ้น พอเรามีน้องๆที่เป็น แอล จี บี ที เยอะขึ้น เราหาเป็น คือหาเท่าที่มีของบริษัทในประเทศไทยค่ะ ที่จะสามารถรับประกันสุขภาพของกลุ่ม แอล จี บี ที ได้ ย้ายถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า เราก็ย้ายให้เพื่อให้ ตอบรับกับให้น้องรู้ว่าเราเราเราแคร์ อันนั้นคือสิ่งที่บริษัทอยากจะ deliver ให้กับน้องๆทุกคน เราต้องการที่จะเอาข้อมูลเป็นตัวสะท้อนเราว่าสิ่งที่เราคิดว่าน้องมีความสุข น้องมีความสุขจริงหรือเปล่า มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนนะคะ เอ่อ เราก็เลยมีการคิดที่จะทำ Great Place to Work เราเลือกอันเนี้ยเพราะเราก็มองว่ามันเป็น สถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ แล้ว เราก็ได้ให้น้องทำคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพนักงานทุกคน ที่ตอบแบบสอบถาม พูดเหมือนกันหมด นะคะ สามข้อ ข้อแรกก็คือ เขาภูมิใจที่เขาได้ทำงานที่นี่อ่ะซึ่งอันนี้เป็นอันที่ เราในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็ภูมิใจอ่ะกับผลที่ได้ นั่นเป็นตัวที่แสดงว่าเขามีความสุข ในที่นี้ที่เขาอยู่ที่ เมิร์ส นะคะ อันที่สองเขาตอบว่าเขามีเครื่องมือในการทำงานที่เพียงพออ่ะตรงนี้เนี่ยเปิ้ลตีความเป็นว่าเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเมิร์สให้ทุกอย่าง เขาเข้าใจว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทคืออะไร เขาเข้าใจว่าเป้าหมายของบริษัทหรือเป้าหมายของเขาคืออะไร ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวตอบได้ชัดเจนเหมือนกันว่าการที่เราสื่อสารกับเด็กตลอดเวลา เด็กรู้ว่าบริษัทต้องการอะไร เด็กรู้ว่าเด็กต้องเดินทางไปในแนวทางไหน ในการที่จะ ทำให้เขาบรรลุเป้าหมายในในก้อนของเขา และทุกๆเป้าหมายรวมกันของทุกๆคน มันคือเป้าหมายของบริษัท